รู้ไหมครับถ้าเกิดว่าคุณถือ M250 บวกกับลูกทองเนี่ยอย่าไปกลัวนะฮะไม่ว่าคุณจะเจอเซตไหนเนี่ยคุณสามารถแลกได้หมดเลยครับแน่นอนครับผมหมายถึง M250 กระบอกนี้เลยและถ้าจะให้ดีนะครับยัดลูกทองไปด้วยรับจบผมจะลองลั่นใส่เกราะแดงนะครับที่ตัวก่อนเลยละกัน ประมาณ5นัดคือเกราะแดงแตกเลยแตกในความหมายคือตุยเลยนะครับแค่5นัดเท่านั้น หัว3เม็ดร่วงครับทีนี้เราไปดู gameplay กันลองเล่นจริงใน OP ว่าเป็นไงพี่โดนสแกนพี่โดนสแกนแฮกคอสแกน มีน่าจะห้องคอมนะ เฮ้ยน้องมันจะเข้าปะวะเฮ้ยมันปักเทมเพส down กำลังชาร์จนะตามด้วยตามด้วย
Flash out.
คอม สวยว่ะน้อง โอเคดาว2เดี๋ยวซ้ำแป๊บ เหลือตัวท้ายอ่ะไม่รู้ใคร ซ้ำหมดแล้วนะ2ตัว
Blinding them.
ไว้รอนชาร์จพี่ว่ะ <laughs> วิ่งคนละรัววิ่งคนละเลน อุ้ยไม่โดน โอเคหมดตี้หมดตี้หมดตี้